สวัสดีครับผมพบพ้อกับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ใน ป่าพริกแอปเปิลครับผม อยู่ในไร่ในสวนคือเก่าครับมื้อนี้ เมื่อวานก็ไปเฮ็ดโอมาครับ มื้อนี้ก็ต่อเลยครับ มื้อนี้เป็นวันแรกของสัปดาห์ครับผมของประเทศอิสราเอลครับวันอาทิตย์ครับผม มาตัดพริกแอปเปิลครับ เริ่มแดงหลายแล้วครับผม เบิ่งการทำงานกันครับวันนี้ไป้าย อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับ เป็นรถเข็นครับผม ใส่กล่องกระดาษมาครับ นี่นะ รถเข็นแบบยู้มือครับผม ใช้พลังงานคนอย่างเดียวครับ นี่เก็บนำกันเลยครับไป เก็บใส่กันหลายๆครับค่อยไปเรียงเทื่อเดียวครับผม เก็บไว้หลายๆก่อนครับ ใช้มือบิดเอาครับ ง่ายๆเลย ครับหลังจากที่เก็บได้พอประมาณครับผม ก็มาเริ่มเรียงครับผม หมากใดที่มันติดเขียวหน่อยหนึ่งก็ เอาไว้ข้างล่างครับหมากที่ติดเขียวหน่อยหนึ่ง ด้านหนึ่งแดงแล้วครับ ไว้ข้างล่างครับผม เรียงไว้สองชั้นครับ ชั้นล่างจะเอาหมากติดเขียวครับ ชั้นบนจะหมากแดงครับผม มันจะเสมอ ปากกล่องพอดีครับสองชั้น หมากบ่หมากใดติดเขียวก็ลงข้างล่าง ครับ หมากติดแดงงามๆก็ไว้ข้างบนครับ หันลายขึ้นครับนี่ ง่ายๆครับ ติดเขียว ฝั่งหนึ่งมันแดงครับฝั่งหนึ่งมันเขียว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม สองชั้นครับเรียงสองชั้น เสมอปากกล่องพอดีครับ นี่ประมาณนี้แหละครับผม เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ สามารถส่งขายได้เลยครับผมเรียบร้อย เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด ติดตามเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ